ใช่ครับผมเองครับ
อ๋อเมื่อกี้วิ่งไปถ่ายรูปกับอาจารย์มา อ่าถามเลย
เออผม เออผม ผมขอถามว่าเออพวกภูตผีปีศาจมีอยู่จริงไหมครับ
พูดผีปีศาจ เราเคยเห็นไหม
อืมไม่เคยครับ
ไม่เคยแต่เรากลัวไหม
เออแต่ก็มีกลัวอยู่บ้าง
มีกลัวใช่ไหม เราไม่เคยเห็นแต่คำถามทำไมเรากลัวเพราะอะไร
เพราะดูดูหนังผีมา
อ่าเพราะรู้เราดูหนังผีเยอะถูกต้องไหมเวลาเราไปเสพสื่อในสิ่งใดไปนึกคิดติดตึกถึงสิ่งใด แล้วมันเกิดความกลัว เราก็จะจะจะจินตนาการถึงสิ่งนั้นน่ะว่ามันจะเป็นเรื่องจริงๆมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดความกลัวในสิ่งสิ่งนั้นจริงๆเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แต่คำถามคือมันมีไหม พระพุทธเจ้าเรียกว่า อมนุษย์อมนุษย์คือสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์เวลาเราตายไปเนี่ยเราจะไปเวียนตายเวียนเกิดในห้าคติที่ไป นรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดา ไอ้ที่เราบอกว่าผีกันเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มของเทวดา เทวดาที่ ไม่มีโภคทรัพย์ของตนเองอะเทวดาที่อยู่ตามเสาบ้านเสาเรือนเทวดาที่อยู่ตามอาคารอยู่ตามต้นไม้เทวดาพวกนี้ไม่ได้สะสมโภคทรัพย์มาแล้วเทวดาพวกนี้เป็นเทวดากลุ่มที่เป็นความเห็นผิด ชอบหลอกเราอะ หลอกเราคือเวลามันเห็นคนตายตรงนี้ซ้ำๆจนเป็นประวัติเล่าเรื่องกันต่อมามันก็มาวับวับแวมแวมไม่เห็นมาทำเสียงโหยหวนร้องโหยหวนทำให้เราเห็นเกิดความกลัวเพราะฉะนั้นคนที่เคยเห็นผีเนี่ยก็จะไปเห็นในกลุ่มที่เรียกว่าเทวดาเทวดากลุ่มนี้แปลงกายมาหลอกเราลวงเราล่อลวงเราให้เราเข้าใจผิดให้เราเนี่ยเข้าใจอย่างถูกต้องไม่ได้เพราะฉะนั้นคำถามคือมีไหมมีแต่ไม่ใช่มีแบบที่เราเข้าใจไม่ใช่ว่าคนตายตายแล้วมาหลอกมาหลอนคนนี้ได้ไม่ใช่ตายแล้วเขาย่อมไปเกิดสู่อัตภาพใหม่เรียบร้อยแล้วเออ แค่นี้
เออผมขอถามอีกคำถามหนึ่งนะครับ
เออ
เออเรื่องเทพกับพระเจ้ามีอยู่จริงไหมครับ
เทพกับพระเจ้ามีจริงไหมถ้าเทพเนี่ยมีจริงพระพุทธเจ้าบอกว่าเทพเหล่านี้เรียกว่าเป็นกลุ่มของพวกพรหม พวกพรหมเนี่ยจะเป็นเทพผู้มีฤทธิ์พวกนี้มีอยู่จริงแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถดลบันดาลให้เราเนี่ยเป็นไปตามความต้องการได้อย่างพวกเราเนี่ยจะชอบบนบานศาลกล่าวสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาใช่ไหมเพื่อที่จะให้เทพเทวาเนี่ยดลบันดาลให้เราแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีเทพไม่สามารถดลบันดาลได้เทพก็เข้าใจผิดคิดว่าตัวเองสามารถดลบันดาลได้มนุษย์ก็เข้าใจผิดคิดว่าไปขอเทพให้ดลบันดาลได้แต่ความเป็นจริงไม่ได้แต่มีจริงไหมมีจริงแต่เขาก็อยู่ของเขาเราก็อยู่ของเราดลบันดาลซึ่งกันและกันไม่ได้ เออ
ครับแค่นี้เลย
จ้าสาธุจ้า อ่ะใครมีคำถามอีก